ฮัลโหลไก่วันนี้ไม่อยู่เจ้าคนในคนเข้าเดิม อยู่ในช่องกับ benzee benzee นะครับผม ช่องเจ้าเก่าเจ้าเดิมไม่เจ้าเก่าเจ้าเดิมหรอกแต่มันเป็นช่องเดิมนี่แหละ วันนี้เราจะมาเล่นในโหมดของ กระบองเหล็ก ตบมือ EP ที่3นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าเกิดไม่เป็นไร แค่ขอคนละ100ได้ป่ะครับผม งั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ได้เลยแล้วกัน อีกที่บอย ไปเลยกันนะครับ โอเคทุกคนเจอคู่ต่อสู้แล้ว โอเคผมจะมาเล่นตัวอะไรวะกระบอกเหล็กโอเค โอเคมันหายไปแล้ว แล้วทำไมหน้าตาเป็นเงี้ย เฮ้เฮ้บอย แกไม่รอดแน่ ไปกิน อุ้ย ดีดิ เอาเฮ้ย
เรียน ฮะ
เอาเฮ้ยทุกคน
ดีวาดรูปสวยป่ะ
เอาคุณ
ลองดูลองเล่นก่อน
เอาเฮ้ยโอ้ my god โอเคเดี๋ยวผมมาแป๊บ โอเคกลับมาแล้วทุกคนผมต้องรีเซ็ตตัว เอาเฮ้ย บั๊กอีกแล้ว เดี๋ยวไปคู่ต่อสู้ไหนแล้วกันนะครับทุกคน โอเคทุกคนกลับมาแล้ว อีเมื่อกี้นี่มันติดบั๊กอะไรไม่รู้จนต้องออกเกมเข้าใหม่เลยอะทุกคน เสียงผมจะแหบๆหน่อยนะครับทุกคน โอเคได้ยินเสียงอะไรไม่ต้องห่วงครับเสียงพี่ผมเอง เฮ้บอย เอา ไอชิ้นนี้มันกระโปะ โอเคกลับมาพร้อมกับหน้าตาที่แปลกไป โอเคกลับมาแล้ว เมื่อกี้มันกระโปกไอ้รอบนี้น่าจะเก่งน่าดู เฮ้ย เอาไว้อะไรกันโอ้ย ที่จะเก่งไม่เพียงพอ อุ้ย ดิ โอ้ย โอ้ยซูมมาทำไมเนี่ย อุ้ย ลงดิ โอ้ยไอ้นี่คอมโบโคตรเก่งเลย บอกแล้ว แต่เขาเป็นกระโปรงมันต้องกากเราอะ อืม อืม อืมอืมอืม อืม อุ้ยเกมมันเออ โอ้ย อืม อืมอืม ตายฮะ ปั้นหนักเลย อืม เนี่ยอ่ะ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  อืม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  อืมเอ๊ะเอ๊ะอ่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 ะ เอาไปกิน เฮ้เฮ้เฮ้ ทำอะไรไว้ เต้นแอคเต้นแอค เต้น แอคเต้นแอคโอเคเราตัดไปตอนนี้หาคู่ต่อสู้เลยกันนะครับผม ยังไม่ถึงวิเลยได้ตัวละครใหม่ละ เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้เกมแหลก มาแล้ว คนเดิมเลยนี่หว่า โอ้ย อุ้ยหนีดิหนีดิ หนีดิ อุ้ยไอ้นี่แม่งคอมโบโคตรเก่ง เอาไปจนหนีไม่ได้ ผมบอกเลยเนี่ย โอ้ย ไอ้นี่มันคอมโบได้ไงเนี่ย อู้ อู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันสวยไง เฮ้ยทำไมตีแล้วมันไม่โดนอ่ะเฮ้ยนี่ใช้โปรเปล่าเนี่ย ไอ้นี่ เกือบตายห่า ตายห่า ตายห่า เอา ไม่ ยังไม่ตาย โอ้โหน่า